หนึ่งพัน ราชินีน้ำแข็ง หนึ่งพันจะออกไหม <laughs> จะหาที่สุ่มอีกละ จะสุ่มหมดแล้วเลยทุกคน เราจะกดให้หมดแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน เฮ้ยมันจะหมดตอนไหน อีกสิบเอ็ดวันเหรอ ถ้าสุ่มครบนี่คือ โอ้ สองร้อยเจ็ดสิบครั้ง เออ มีตัวไหนบ้าง อ๋อ รอดูอยู่ <laughs> ดูความเกลือใช่ไหม หนึ่งพันนะทุกคน ไอตัวนี้ผลึก เกรดหิมะนะ หนึ่งพัน เน้นๆหนึ่งรอบ <laughs> นี่ขนาดเน้นแล้วนะ เรามาสุ่มกันว่าจะได้ไหม ถ้าได้ก็ปั้น ปั้นน่าจะปั้นเล่นกับไอตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง ได้ไหมอ่ะ ขอเถอะ ขอใจ โอ้โห โคตรเกลือเลย ตาไฟซะงั้น อันนี้มัน เออ มันใช้เพชรไม่ได้เนาะ มันต้องอันนี้อย่างเดียว <laughs> ได้เกลือมาเลยอ่ะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าได้เป็นตัว ทำไมตาไฟแล้วขึ้นเป็นตัวเฉย ได้เหรียญได้นี่มาอีก ตัวเกลือ ตกใจหมด นึกว่าระบบรวนนะ เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนี้ ได้มาสิบเอ็ดเหรียญ โอ้โห ถ้าคนสุ่มสิบ สองร้อยเจ็ดสิบครั้งนี่คือแบบ สุดจริงนะ เฮ้ย ต้องออกแล้ว มาเนี่ย เฮ้ย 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 ขอตัวที่ต้องการก็พอ <laughs> อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย โห เป็นอันนี้โย อัญมณี มาแล้วมาแล้ว โหได้อะไรเนี่ย ตัวอะไรโอ้โหถ้าตาแตงมาเถอะ อะไรเนี่ย อืม เสียดายจะออกไม่ออกไปอัพไอตัวนั้นก่อน ไม่มาก็อัพละ
ถ้าอยากล่ามังกร
<laughs> ต้องอัพเพิ่มละ
อย่างแรกก็ต้องไม่กลัวมังกร ขอบคุณจริงๆ
จะเปลี่ยนออก
ที่ยังได้สู้ต่อไป
ได้เพิ่มอีกแล้ว ตามได้